สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมนะครับสรายุสิริพลับนะครับและวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของเรื่องไม่ลับเกี่ยวกับตับที่ควรรู้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวด้วยวันนี้ผมยังมีหนึ่งนายแพทย์ที่จะมาพูดคุยกันเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับตับนี่แหละนะครับวันนี้เราอยู่กับคุณหมอนะฮะพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญวณิชยชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้คุณหมอครับอย่างแรกเลยที่อยากจะถามคุณหมอตับครับมีส่วนสำคัญกับร่างกายเราหรือว่าเขามีหน้าที่อย่างไรบ้างครับ
ครับ ตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายมนุษย์นะครับหน้าที่หลักสำคัญคือเป็นตัวที่ใช้ในการล้างสารพิษ
ครับ อืม
ที่เราถูกสอนกันมาแต่จริงตับทำหน้าที่มากกว่านั้นเยอะเลยครับ
ครับ ครับ
ทำหน้าที่ในการเก็บพลังงานสำรองนะครับ ในรูปของเอ่อน้ำตาลหรือกลูโคสนะครับ เข้าสู่เซลล์ตับนะครับเปลี่ยนตัวไขมันนะครับ
อืม ครับ
ที่เป็นไขมันน้ำตาลที่สะสมที่มันเกินนะครับ มาเป็นไขมันเลวนะครับที่เรารู้จักกันในนามไขมันพอกตับ
ครับ อืม
เพราะตับเนี่ยจำเป็นต้องใช้ตัวไขมันเลวนะครับผสมกับสารพิษสร้างน้ำดีให้เราครับงั้นมันเป็นทั้งโรงงานในการผลิตอาหารผลิตพลังงานล้างสารพิษให้เรานะครับงั้นเป็นอวัยวะที่สำคัญมากครับ
ครับ อืม ครับ สำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับเขาบอกว่านอกจากตับเนี่ยยังจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราด้วย
ครับ ก็มีส่วนในสร้างภูมิคุ้มกันด้วย
ใช่ไหมฮะ ครับ
ฉะนั้นโบราณเขาถึงบอกว่าหรือทางการแพทย์เนี่ยยืนยันว่าถ้าเมื่อไหร่เป็นมะเร็งนะครับมีการกระจายมาถึงตับเนี่ยถือว่าเป็นระยะที่สี่
ครับ อื
นะครับ เพราะเขามองว่าตัวตับเนี่ยเป็นแหล่งในการกรองสารพิษ
ม
เมื่อตัวโรงงานเองเนี่ยมีการติดเชื้อหรือว่ามีการเป็นมะเร็งเนี่ยก็แสดงว่าโรงงานแห่งนี้พังแล้วครับไม่สามารถจัดการช่วยเราได้
ครับ โอ้โห ครับคุณหมอแล้วสาเหตุของการเกิดโรคตับเนี่ยเกิดมาจากอะไรได้บ้างครับ
เยอะแยะไปหมดเลยครับ ตั้งแต่ยานะครับ การติดเชื้อนะครับ อุบัติเหตุนะครับ แอลกอฮอล์ที่เราคุยกันนะครับ
ครับ
ได้หมดเลยที่จะไปซ้ำเติมตัวตับเราแม้แต่การกินอาหารที่ผิดวิธี
อืม ครับ
เช่นกินแป้งและน้ำตาลเยอะๆก็เกิดภาวะของไขมันพอกตับตามมา
อื ม ครับ อืมมีหนึ่งอย่างที่คุณหมอบอกมาบอกว่าการกิน
ครับ
low carb
ครับ
ทำไมการกิน low carb หรือว่า low carbohydrate เนี่ยนะฮะถึงมีผลต่อการเกิดโรคของตับด้วยครับคุณหมอ
ครับ เพราะเขาพบว่าในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยเรามีถุงเล็กๆนะครับ อยู่ในเซลล์เรานะครับ
ครับ
เราเรียกว่าถุงเก็บน้ำตาลแล้วกันนะครับ
อืม
ปกติทุกคนจะมีถุงนี้อยู่ทุกคนมีขนาดไม่เท่ากัน
ครับ
ฉะนั้นในบางรายที่มีถุงใหญ่หน่อย ก็สามารถกินความหวานกินแป้งได้เยอะ เพื่อจะเก็บเอาน้ำตาลนี้ได้มากแต่ในบางรายมีถุงน้อยๆนะครับ
ครับ
เก็บได้ไม่เยอะ ก็เกิดน้ำตาลที่มันท้นออกมา
อืม
พอตัวน้ำตาลที่มันท้นออกมา มันก็จะเข้ามาสู่กระแสเลือดนะครับ ถ้าเราทิ้งเอาไว้ก็คือกลายเป็นเบาหวานนั่นเองนะครับ
อ๋อ
ตัวน้ำตาลตัวนี้ถ้าเรารอให้มันท้นจนกระทั่งกลายเป็นเบาหวานเนี่ยครับ มันมักจะช้าเกินไป
ครับ
เขาก็เลยบอกว่ามันมีหลักการเช็คตัวร่างกายง่ายๆครับ ว่าเรามีโอกาสที่จะกลายเป็นเบาหวานหรือไม่นะครับข้อที่หนึ่งก็คือว่าตรวจหาไขมันรวมเลยครับ
ครับ อืม
ว่าไขมันในเลือดเราสูงไหม
ครับ
ถ้ามีไขมันในเลือดสูง แสดงว่าคุณมีโอกาสแล้วครับ ที่คุณจะกลายเป็นเบาหวานในอนาคตเพราะน้ำตาลที่มันล้นออกมาเนี่ยร่างกายจะเปลี่ยนน้ำตาลตัวนี้ครับให้เป็นไขมัน
อืม ครับ
ฉะนั้นพอไขมันเริ่มสูงก็แสดงว่าน้ำตาล สะสมหรือน้ำตาลที่มันล้นออกมาเริ่มสูง
ครับ
นะครับ อันที่สองครับเขาให้เจาะเลือดดูค่าของไตรกลีเซอไรด์นะครับ
ครับ
กับค่าของ เอช ดี แอล ที่รู้จักกันในนามของไขมันดี ถ้าไตค่าของไตรกลีเซอไรด์ของเราเนี่ยตั้งต้นหารด้วย เอช ดี แอล แล้วนะครับ เกินกว่า สอง ขึ้นไปเมื่อไหร่นะครับ เรามีโอกาสที่จะกลายเป็นเบาหวาน หรือน้ำตาลเนี่ยสูงเห็นไหมครับ
อืม ครับ
ข้อที่สามเนี่ยครับ ค่าของน้ำตาลมันมีความประหลาดครับ เมื่อมันล้นออกจากถุงมาแล้วเนี่ยมันอยู่ในกระแสเลือดเนี่ยครับ มันชอบไปจับกับเลือดของเรา โดยเฉพาะเม็ดเลือดแดงครับ
ครับ
มันเลยไปจับกับค่าตัวหนึ่งเรียกว่า เอช บี เอ วัน ซี นะครับฮีโมโกลบินตัวนี้ครับ
อืม
มันจะจับน้ำตาลตัวนี้ ถ้าเราเจาะเลือดหาค่าตัวนี้แล้วมีค่าสูงกว่า ห้าจุดเจ็ด ขึ้นไปนะครับ
ครับ
ก็แสดงว่าเรามีโอกาสที่จะมีน้ำตาลในเลือดสูง
อืม
ค่าตัวนี้ทางการแพทย์รู้จักกันในนามของน้ำตาลสะสม
ครับ
คำว่าน้ำตาลสะสมตัวนี้ครับ บางทีเราเจาะเลือดในแต่ละวันน้ำตาลอาจจะไม่สูง
อืม
แต่ถ้าน้ำตาลสะสมสูงก็แสดงว่าคุณมีโอกาสกลายเป็นเบาหวานโดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงเนี่ยครับ
อื ม
ค่าสุดท้ายนี่สำคัญเลยครับ คนอ้วนมักจะลงพุงถูกไหมครับอ่าถ้าคนผอมแล้วมีพุงเมื่อไหร่ต้องระวังครับ
ครับ
ก็เหมือนกันว่าตัวน้ำตาลเริ่มเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมอยู่ในตัวลำไส้นะครับ
ครับ
หรือผนังหน้าท้องเรา สี่เรื่องนี้ครับเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณมีโอกาสจะกลายเป็นเบาหวาน
อืม
พอเราเป็นเบาหวานปุ๊บมันก็ไปซ้ำเติมเราเหมือนที่บอกครับ สะสมเอาเป็นไขมันไปพอกตับเราอีก
ครับ
กลายเป็นไขมันพอกตับนานๆ กลายเป็นตับอักเสบ ตับอักเสบนานๆ กลายเป็นตับแข็ง
ครับ
ตับแข็งนานๆ กลายเป็นมะเร็งตับตามมา
โอ้โฮมีผลยาวไปจนถึงมะเร็งตับเลยนะครับคุณหมอครับ
ครับ ถูกต้อง
แล้วแบบนี้อาการอะไรที่จะบ่งบอกเราว่าเรากำลังจะมีโรคตับถามหาอยู่ครับผม มีอาการบ่งบอกไหมครับ
ถ้าทางการแพทย์ก็บอกอาการก็คือหนึ่งตัวเหลืองตาเหลืองนะครับสองก็คืออ่อนเพลียนะครับสามกินอาหารพวกมันๆบางทีก็มีอาการอืดแน่นท้องนะครับย่อยไม่ดีนะครับแต่ถ้าทางแพทย์แผนจีนเราเนี่ยก็จะดูละเอียดกว่านั้นครับ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
คนที่ผมร่วงนะครับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาไม่ค่อยชัด
ครับ
คนที่มีปัญหาเรื่องเล็บเปราะแตกง่ายอย่างเงี้ยครับคนที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องปวดเมื่อยตามตัวนะครับ
อืม ครับ
แล้วที่สำคัญคือคนที่เริ่มเป็นฝ้าหรือเป็นกระตามตัวนะครับเป็นอาการของที่บอกว่าตับเราเริ่มทำงานได้ไม่ดีครับ
อ๋อ เริ่มมีอาการของโรคตับถามหาแล้วนะครับแล้วโรคตับมีอยู่กี่ชนิดครับคุณหมอครับ
ใช่ครับผม ถ้าแยกง่ายๆก็เป็นสักสองชนิดละกันนะครับก็คือตับอักเสบนะครับธรรมดานะครับกับคนที่เป็นมะเร็งตับอย่างเงี้ยครับฉะนั้นมันสามารถที่เป็นได้ตั้งแต่น้อยๆนะครับอย่างบางรายนะครับตับอักเสบปัจจุบันนี้ก็เหมือนที่บอกครับมันมีเยอะเลย
ครับ อืม ครับ ครับ
A ก็มี B ก็มี C ก็มีอย่างเงี้ยครับซึ่งโอกาสการติดเชื้อพวกนี้มักจะเป็นจากการคลุกคลีกันนะครับกินอาหารร่วมกันบ้างนะครับไปทำฟันบ้างเนี่ยครับไปว่ายน้ำในสระที่เขาอาจจะมีคนเป็นแล้วรับการรับเชื้อมาอย่างเงี้ยครับส่วนตัวมะเร็งตับเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเชื่อว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยเพราะตับได้รับสารพิษนะครับหรือมีภาวะตับอักเสบนานๆจนกระทั่งมันกลายมาเป็นตับแข็ง
ใช่ครับ อื ม ครับ อืม ครับ อืม
และกลายเป็นมะเร็งตับตามมาเนี่ยครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างมีไขมันพอกตับด้วย
ไขมันพอกตับเป็นอาการเริ่มต้นของคนที่มีโอกาสที่จะ turn มาเป็นตับแข็งและ
อืม
มะเร็งตับครับ
มีโอกาสสูงเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้อาหารอะไรบ้างครับคุณหมอที่กินไปแล้วจะแข็งแรงแล้วก็ห่างไกลจากโรคตับทั้งหลายเหล่านี้ครับคุณหมอครับ
ครับจริงๆเราก็คือต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มันทำร้ายตับเราก่อนนะครับเช่นเหมือนที่บอกว่าปัจจุบันนี้เชื่อว่าเราต้องทานอาหารที่
ครับ
low carb นะครับคือคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งน้อยๆนะครับสองกลุ่มพวกแอลกอฮอล์ต้องเลี่ยงเลยครับเพราะพวกนี้ซ้ำเติมตับค่อนข้างเยอะสามยาหลายๆตัว
อืม ครับ ครับ
ที่เราทานแบบคนไทยเราจะทานยาเยอะมากยาพวกนี้ครับมันต้องไปถูกทำลายที่ตับแต่ขณะเดียวกันเขาก็ทำลายตับเราด้วยครับอันที่สี่ก็คือการพักผ่อนนะครับต้องนอนหลับให้ดีนะครับนอนหลับให้สนิทอย่างเงี้ยครับถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ยตับเราก็มีโอกาสที่จะแข็งแรงขึ้นส่วนอาหารพวกบำรุงตับก็มักจะเป็นอาหารที่กลุ่มพวกโปรตีนนะครับก็จะช่วยทำให้ตับเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้ครับผม
อืม ครับ ครับ อานะครับก็ต้องดูแลตัวเองในหลายๆส่วนเลยนะครับทีนี้คุณหมอครับผมทราบมาว่ามีสารสกัดธรรมชาติที่มีส่วนช่วยให้ตับเราแข็งแรงมากขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นรากโสมเกาหลีนะครับเขาบอกว่าช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันร่างกายช่วยให้ตับเราแข็งแรงยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ครับ ครับผม ครับผม พวกตับก็เหมือนทางแพทย์แผนจีนเราจะบอกว่าตัวอะไรก็ตามที่ช่วยขยายหลอดเลือดนะครับจะทำให้เลือดเราดีเมื่อเลือดเราดีเนี่ยไตก็จะดีตับก็จะดีด้วยนะครับโสมเองก็มีผลงานวิจัยว่าช่วยทั้งในแง่ของการขยายหลอดเลือดและช่วยในการบำรุงตับโดยตรงอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูอาการของตับที่เริ่มอ่อนแอลงเนี่ยให้กลับมาแข็งแรงได้
ครับ ครับ อืม ครับ อืม แล้วอย่าง Royal Jelly ล่ะครับมีมีการช่วยตับเราให้ตับเราแข็งแรงยังไงได้บ้าง
Royal Jelly เนี่ยเป็นพืชที่ประกอบด้วยอาหารที่ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
ผลงานวิจัยพบว่าใน Royal Jelly เนี่ยแทบจะไม่มีแป้งเลยครับประกอบด้วยโปรตีนวิตามินเกลือแร่ฮอร์โมนต่างๆสารที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ
อืม ครับ
growth hormone ที่เราเคยคุยกันนะครับตัว growth hormone ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่บำรุงหรือเป็นเจ้าพ่อของฮอร์โมนทั้งหลายกระตุ้นให้ฮอร์โมนในร่างกายเราและเอนไซม์ต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
ครับ อืม
เมื่อเขาทำงานได้ดีขึ้นเขาเลยช่วยทั้งฟื้นฟูตับช่วยในการย่อยสลายสารพิษที่ตกค้างในตับเราก็เป็นการทำให้เซลล์เรากลับมาแข็งแรงตับเราก็แข็งแรงด้วยครับ
ครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีสารสกัดอื่นๆด้วยคุณหมอครับอย่างสารสกัดจากมะระจีน
ครับ
ช่วยป้องกันเซลล์จากการทำลายของสารก่อมะเร็ง
ถูกต้องครับ
อันนี้ก็จะช่วยไม่ให้มะเร็งมาเป็นมะเร็งตับ
เพราะว่าสารพวกนี้เขาจะมีการต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากนะครับพืชรสขมเนี่ยสังเกตว่าหลายๆตัวเนี่ยจะช่วยเรื่องของการต้านมะเร็งได้ดีครับผม
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ อืม ครับนะฮะนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากพุทราแดงด้วยช่วยอะไรได้บ้างครับคุณหมอครับ
ครับ พุทราแดงก็เป็นสาร antioxidant อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการเนี่ยลดอนุมูลอิสระนะครับฟื้นฟูร่างกายเราได้เช่นเดียวกัน
อ๋อครับ วันนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับสามารถจะติดตามเนี่ยนะฮะเรื่องราวดีๆแบบนี้กันได้นะครับแต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณก่อนนะครับคุณหมอศักดานะครับพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชามนิชชยชัยครับ ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้กันได้นะครับเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพครับได้ที่ Happy Healthy Channel นะครับสถานีความสุขเพื่อการดูแลสุขภาพวันนี้ผมสรายุทธศิริพัฒน์และคุณหมอศักดาต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ